สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทางช่องทาง YouTube กันด้วยนะครับมาพบกับผมต้น Perfect Score ไม่ได้เจอกันมาหลายวันนะครับสำหรับช่องทาง YouTube เนาะวันนี้ผมเองก็มาจัดให้เหมือนเดิมหยิบยกมา 2 คู่นะครับชอบก็ตามกันมา ไม่ชอบก็สวนกันได้เลยนะครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันสำหรับใครคนไหนครับอยากเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่รวมเซียน 911 สปอร์ตคลับนะครับที่เต็มไปด้วยเหล่ากูรูชื่อดังมากมาย ตอนนี้นะครับดูแลทั้งหมด 21 กลุ่มไปแล้วนะครับอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราไปที่ลิงก์ที่ผมปักไปใต้คอมเมนต์ได้เลย หรือไม่แอดมาที่ทีเวน911 มีแอดนำหน้ารับรองว่าสดชื่นและเยี่ยมโป้กันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลา 1:30 เลเวอร์คูเซ่นครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของโคโลญห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับทีมอันดับ 6 ของตารางในตอนนี้ครับผลงานต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะครับ10 นัดที่ผ่านมาของพวกเขาไม่เคยแพ้ใครชนะไป 7 เกมเสมอไป 3 ส่วนผลงานครับการเล่นเกมในบ้านเนี่ยก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีค่อนข้างโหดนะครับผู้เล่นพร้อมลงสนามมีคู่หน้าอย่างมูซ่าเดียบีนะครับอดัมโรเชคและโรเบิร์ตอันดิตนะครับส่วนแพ้บ้าทีมเยือนโคโลนนะครับอันดับ 11 ของตารางในตอนนี้นะครับเพิ่งเปิดบ้านแพ้กับไฟบวกไปนัดที่แล้ว1-0 ผลงานรวมของพวกเขาก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเกมเยือนเองก็ดูกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับแต่มองในภาพรวมยังดูไม่ดีเท่าที่ควรเหมือนกันนะครับนำทัพไปโดยทางด้านของลินตันไทน่าสเตฟเฟนทิกเกลนะครับลูบิชิลพร้อมลงสนามสำหรับคู่นี้ครับพบเจอกันมาเนี่ยค่อนข้างจะสูสีเหมือนกันนะครับอันดับไม่ห่างกันแต่เจ้าบ้านเองกล้ามาแบบนี้นะครับต้น Perfect Score ตอบได้คำเดียวเลยว่ายืนได้เลยที่เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นตอบโจทย์แน่นอนในค่ำคืนนี้รอเยี่ยมโป้กันได้เลยสำหรับคู่ที่2นะครับไมล์05พบเจอกับทางด้านของชาเก้04เตะเวลา 1:30 เหมือนกันนะครับไม่ฉายาคานิวันขับนะครับผลงานช่วงหลังเนี่ยดูแผ่วลงไปนัดก่อนก็บุกแพ้วบบวกไปนะครับ3-0 ผลงานการเล่นเกมในบ้านนี่ประมาทไม่ได้นะเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีเหมือนกันอันดับ8ของตารางในตอนนี้นะครับมีอยู่45แต้มผู้เล่นพร้อมลงสนามครับมีทางด้านของอีเจซองคาริมโอนิซิโวโดมินิกคลอนะครับราชันสีน้ำเงินชาเก้ทีมเยือนนะครับนัดที่แล้วนี่ก็ชนะเบเมนมาได้2-1 แต่ผลงานรวมเนี่ยยังดูไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับตามทรงทีมรองบ๊วยเกมเยือนก็สะกดคำว่าเสมอกับแพ้นะครับชนะไม่ค่อยเป็นเหมือนกันเอาเป็นว่ายังดีไม่เท่าที่ควรสำหรับคู่นี้ครับเปิดมาค่อนข้างจะวัดใจนะครับมองว่ารูปเกมตึงแน่นอนนะครับแต่ชัยชนะครับยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างไมจะเบียดเอาชนะได้นะครับ1เม็ดคิดว่ามีให้เห็นแค่ไปดูให้มันอิ่มรอแค่เม็ด2เท่านั้นรอเยี่ยมโป้กันได้เลยต้น Perfect Score นะครับติดดาวไปที่ทางด้านของเลเวอร์คูเซ่น2คู่ที่จัดให้นะครับมีทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นและไมล์05นะครับสำหรับใครคนไหนอยากได้เพิ่มหรืออยากตามเข้าไปสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่รวมเซียน911 สปอร์ตคลับที่เต็มไปด้วยเหล่ากูรูชื่อดังมากมายนะครับแอดมาได้เลยที่เวน911มีแอดนำหน้าหรือไม่ไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดมาให้ได้เลยสำหรับวันนี้ครับต้น Perfect Score ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ขอให้พี่ๆนะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกและเยี่ยมโป้รับทรัพย์ทุกๆคนในค่ำคืนนี้ฝากกดติดตามช่องกันไปด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ